มีคนบอกว่าเป็นภาพเดียวกันกับปีที่แล้วนะคะ อันนี้ปัจจุบันค่ะ ไม่ใช่ปีที่แล้วนะคะ ปัจจุบัน วันนี้เลยค่ะ วันนี้เลยค่ะ วันนี้วันที่6นะคะ 6 เมษายนเนี่ย ตัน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  สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner วันนี้มาเก็บมะม่วงค่ะ ทีนี้เก็บไปพักหนึ่งแล้ว นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยระยะนี้นะคะ มัวแต่มาม่วนอยู่กับห่อมะม่วง เก็บมะม่วงนี่แหละค่ะ วันนี้เก็บไปแล้ว เอ๊ะ เราน่าจะถ่ายเพื่อนๆชมบ้างนะว่า ที่เราถ่ายคลิปช็อต สั้นๆอะไรอย่างนี้น่ะ มันมีจริงไหมนะคะ มาดูว่าเรา มีมะม่วงจริงไหมคะเพื่อนๆนี่เราก็เก็บไปแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมนะคะว่า นี่ที่เราเก็บไว้นะเรายังไม่ได้ตัดขั้วมันออกนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆงั้นเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหสะออนมากเลย ถ้าไม่ให้เพื่อนชมนี่ก็ ไม่ได้แล้วนะ ต้องชมนะเพื่อนๆต้องชมค่ะ นี่นะคะที่เราเก็บไว้บ้างแล้วเนี่ยเราตัดขั้วแล้ว แล้วก็นี่ที่ว่ามันอยู่บนต้นที่มันยังไม่แก่นะคะเราก็แกะดูแล้วนะคะ นี่ห่อใหม่ ให้ดูนะคะว่า มีหลายต้นที่ยังไม่แก่นะคะเพราะว่าปีนี้มันมีหลายระดับ นะคะ ออกลูกก่อนออกลูกที่หลังนะคะ นี่ต้นนี้เดี๋ยว ต้นนี้ไม่ต้องห่อเลยค่ะเนี่ย อันนี้มะม่วงมันนะคะมะม่วงมัน ก็ดกมากให้เพื่อนๆชมกันว่า เรามีมะม่วงจริงๆนะคะเพื่อนๆ มาเก็บมะม่วงก็พาเพื่อนๆมาชมมะม่วงงั้นน่ะ เนี่ย ลูกมันนะคะดกดก เราจะให้เพื่อนชมนะคะแบบไหนที่เก็บได้แบบไหนที่สำหรับของเรานะคะเราจะเก็บดูที่ปลายมันนี่นะคะ ปลายมันนี่จะเป็นสี ออกสีเหลืองส้มๆแล้วนะคะตรงปลายมัน ก็คือแก่จัดแล้วลูกมันจะอ้วนๆนะคะ แต่ถ้าสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้อีกหน่อยก็ยังไม่เก็บนะคะอย่างนี้ยังไม่เก็บ เราแค่ถอดมาให้เพื่อนๆชมเฉยๆนะคะ ยังมีนี่สองลูกนั้น เนี่ยโอเคนะคะสองลูกนี้โอเคค่ะ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้นะคะนี่ลูกนี้ยังเขียวอยู่เลย ตรงนี้ยังไม่เป็นสี เหลืองส้มเลยนะคะ ต้องรออีกสัก 4-5 วันนั่นนะคะ มาค่ะ เราจะเก็บให้เพื่อนๆชมนะคะ ของเราเราจะตัดถึงขั้วบนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถือเป็นการทำความสะอาดไปในตัวนะคะ เราขั้วบนนี้เลย ท่านสี่ลูก เอ้ยห้าลูกเนี่ย อีกสองลูกข้างในนู้นเนาะ นี่อีกสองลูกค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดูสองถุงนี้เอาได้ยังเพื่อนๆ เปิดกันให้เห็นเห็นเลย แพม ได้แล้ว ว้าว ว้าวว้าว แสงแดดไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ว้าวว้าวว้าวนี่เราก็ เอาแล้วงานนี้ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งตัดเอาแล้ว ทำไงดี เดี๋ยวใช้ความสามารถพิเศษ นี่ มือหนึ่งก็ไว้มือเดียวนี่แหละ รวบกิ่งไว้ แล้วก็รวบ <laughs> นี่ความฉลาดของเรา แม่ นี่เพื่อไม่ให้มันหล่นเสียของนะคะ เอาจนได้ เอาจนได้ จากนั้นเราก็มาตัดขั้วมันนะคะนี่ ตัดขั้วมันออกนะคะ ตอนนี้อยู่ในร่ม สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แม่สีมันไข่ไก่เลย พอเราตัด เสร็จแล้วเราก็มาเรียงใส่ตะกร้าเลย มาเรียงเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมว่าเราเรียงใส่ ตะกร้านี่เลย เพื่อนๆจะเห็นลูกมันนะคะ มันจะไม่ห่างกันเท่าไหร่ หมายถึงว่าเท่าๆกันเลยนะคะ เราก็จะไม่เอาลูก อันนี้ยังไม่ทันคัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าถึงเวลาเยอะๆเราก็ต้องคัดว่าลูกเล็กลูกใหญ่ จากนั้นเราก็มาดู ถูกไหมเว้ย ท้ายที่สุดนี้ถ้าใครชอบคลิปเก็บมะม่วงของ Madam Kapi Tanner ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ